ก๋วยเตี๋ยวเด็ดมีดีต้องลอง สวัสดีครับวันนี้พี่ปุ้นพาเที่ยวนะฮะมีการได้ลองชิมก๋วยเตี๋ยวเรือโกต๊อกที่บอกว่าเป็นรสเด็ดเข้มข้น มีทั้งแบบเส้นเล็ก และแบบเส้นหมี่เลยนะครับ รสชาติเหมือนกันนะครับ แต่มีแบ่งเป็นเส้นเล็กกับเส้นหมี่รสเด็ดเข้มข้น วันนี้พี่ปุ้นขอลองแบบเส้นเล็กก่อนเลยนะครับ ในซองก็จะมีก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กกะทิผง น้ำซอสเครื่องเทศพริกน้ำปรุงและกระเทียมเจียวทำง่ายๆสไตล์ชายหนุ่มนะครับ ต้มน้ำให้เดือดแล้วใส่เครื่องปรุง คนให้เข้ากันแล้วใส่เส้นก๋วยเตี๋ยว ตามด้วยหมูยอและผักที่ชอบ แล้วเทใส่ชามเลยครับไม่เติมอะไรเลยนะครับเนี่ยเรามาชิมรสชาติกันครับ ดูซิว่าเด็ดจริงไหม อันดับแรกชิมน้ำก่อนเลยครับ บอกได้เลยว่ารสเด็ดเข้มข้นมากๆ ขอชิมหมูยอแป๊บ รสเด็ดเข้มข้นเข้าไปถึงเนื้อเลยครับ เส้นเล็กของเขาก็นุ่มมากๆนะครับ อร่อยจริงๆ พี่ปุ้น confirm อร่อยหมดจริงๆเลยครับ โอเคครับ ถือว่าผ่านคะแนนเต็มสิบให้สิบคะแนนเลยครับ ใครที่ชอบกินก๋วยเตี๋ยวแต่ไม่อยากออกไปไหน แนะนำว่าต้องซื้อไว้ติดบ้านแล้วครับ ก๋วยเตี๋ยวเรือโกต๊อกรสเด็ดเข้มข้น มีทั้งเส้นเล็ก เส้นหมี่ต้องจัดกันแล้วนะครับทุกคน